เล่น .A มาก็พันสองพันเกมกันแล้ว เป็นหมื่นเป็นพันชั่วโมงกันแล้ว รู้ประวัติของเขาบ้างหรือเปล่าเอ่ย ฮันแน่ยังไม่รู้เลยสิ สวัสดีสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ตัวผมจะมาพูดถึงประวัติฮีโร่ของเกม ดอทเอ2 ที่ฝรั่งเขาเรียกกันเยอะแยะนั่นก็คือ Dota 2 นั่นเอง ซึ่งก็พอจะทราบดีว่าพวกที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องแบบเราๆเนี่ย ยังไม่มีคนเอาเนื้อเรื่องของ ดอทเอ2 มานำเสนอมากนักสักเท่าไหร่ ซึ่งตัวผมเนี่ยพยายามทำให้ครบทุกตัวเลย ใช่แล้วคุณได้ยินชัดเจนทำให้ครบทุกตัวเลย ก็อะไรประมาณนั้นครับก็ผมนั้นจะเลือกตัวละครที่ผมอยากทำมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งพวกคุณอาจจะคิดในใจแล้วก็ได้ โอ้ channel นี้แม่งโคตรเอาแต่ใจเบยจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนก็สามารถส่ง request เข้ามาได้ หรือจะคอมเมนต์บอกผมใต้คลิป YouTube ก็ได้ครับเหมือนกัน ซึ่งตัวละครที่ผมเลือกตัวแรกเนี่ยก็คือ Axe และเผ่าพันธุ์ของเขานั่นเองไปลุยกันเลย ผมจะเล่าประวัติตัวแรกให้ฟังเลยแล้วกันนะเขาพูดก่อนเลยว่า Axe ของเราเนี่ยมีชื่อดั้งเดิมว่าโมเกิลนะจริงๆไม่ได้ชื่อ Axe เลย Axe จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสมนามใช้เรียกกันเท่านั้นอีกทีนึง ซึ่งตัว Axe เองเนี่ยกำเนิดมาในชนเผ่าโอกดี โอเกลดี โอเกลดี โอกดีนั่นแหละแม่งยึดเรียกยากชิบหาย ซึ่งเผ่าพันธุ์ในโลกของ .a 2เนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกัน มีมนุษย์ ปีศาจ แมลง กอร์กอน แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ผมจะมาเจาะลึกกับเผ่า Oglodi กันก่อน ให้อธิบายรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ชนเผ่า Oglodi ลักษณะก็คงคล้ายๆกับ Axe เนี่ย เป๊ะๆเลย ตัวผิวสีแดง รูปร่างสูงใหญ่ แต่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ต่างออกไป นั่นก็คือสติปัญญา พวกเขาเป็นชนเผ่าที่อยู่กันอย่างสงบสุข และยังเป็นชนเผ่าที่เจริญทางด้านความคิดและสติปัญญา ไม่เน้นการต่อสู้หรือสงคราม แต่ว่าท่ามกลางความสงบสุขมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขาไปฟังกันดูเลยครับ
Long ago, the Oglodi capital was a shining beacon of art and philosophy. And then they met the Tarnsmen, a barbarous group of demon worshippers. The Tarns lay siege to the Oglodi's great city, sating their bloodlust on any they could find. It was a massacre. The battle ended only because the Tarns grew bored and left a great civilization in ashes. Ever a resilient people, the Oglodi rebuilt and started again, referring to the razing of their capital as the Bleak Day. But for some, rebuilding was not enough. They believed that forsaking the martial in favor of the esoteric is what led to their downfall, and so they left and formed the first Red Mist Horde.
ผมจะขออธิบายย่อๆเลยนะ คือหลังจากเผ่าถูกโจมตีและโดนทำลายจนเกือบจะล่มสลายเนี่ยจะได้เห็นเผ่า Oglodi ที่เปลี่ยนมุมมองไปจากเดิม จากพวกที่ไม่เคยใส่ใจศิลปะในการต่อสู้ กลับหันมาฝึกฝนและเรียนรู้ในการต่อสู้ ก็อารมณ์แบบจาก Strength 0 จะไป 99 กันเลยทีเดียวครับ ด้วยเหตุผลเนี่ยพวกเขาก็เลยรวมกลุ่มกันขึ้นมา และสร้างเป็นกองทัพ Red Mist แน่นอนตัวหลักของเรา ซึ่งก็คือ Axe ได้เข้าร่วมกับกองทัพหมอกแดงในตอนนั้นด้วยเช่นกัน แต่ว่าเป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เขาไม่อยู่อย่างนี้ตลอดไปหรอกนะ คนก็รู้ดี <laughs> ก่อนจะไปเรื่องอื่นน่ะผมขอแถมเกร็ดความรู้เล็กน้อยให้ฟังนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ Axe Disruptor Warlock และLife Stealer เขียนบทผิดปะเนี่ย ก็ตามนั่นแหละครับ ที่ผมจะพูดให้ฟังนั่นก็คือ พวกเขาอ่ะมาจากเผ่าเดียวกันหมดเลย ซึ่งคนนึงอ่ะอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะ ที่ผมยกจุดนี้ขึ้นมาพูดอ่ะเพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Disruptor Warlock ถึงต่างจากพี่กล้าม Axe ที่อยู่เผ่าเดียวกัน จากที่ผมคิดนะ ก็คือเพราะว่าพวกเขาสองคนน่ะยังเชื่อและปฏิบัติตามแนวความคิดของเผ่า Oglodi เมื่อก่อนอยู่ แต่พี่ Axe ของเราเนี่ยเขาก็เป็นสายกล้ามมากกว่าเท่านั้นเองครับ ก็อารมณ์แบบอีกกลุ่มจะไป INT 99 อีกกลุ่มจะไป Strength 99 นั่นแหละครับ ส่วน Life Stealer คนนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะ ยังไม่ขอพูดถึงคนนี้เพราะยังไม่รู้แน่ชัดเหมือนกัน หลังจากกองทัพหมอกแดงถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นต่อล่ะครับ แน่นอนมันคือการแก้แค้นครับ พวกเขาได้กลับไปแก้แค้นกองทัพทรานสแมนที่เคยทำลายล้างบ้านเมืองของพวกเขามาก่อน ซึ่งผมรู้ได้ไง ผมอ่านมาจากเซต Forged in Demon Blood ครับ ซึ่งเป็นเซตหนึ่งของ Axe ที่มีอยู่ในวิกิพีเดียนี่แหละ อ่านได้เลย ใครๆก็อ่านได้ มันมีคำอธิบายที่แปลคร่าวๆอยู่ก็คือ สงครามเนี่ยเรียกว่าสงคราม Campaign of the Thousand Tarns ซึ่งกินเวลายาวนานถึง 7 ปีด้วยกัน ในท้ายที่สุดเนี่ย หลังจาก 7 ปีที่ผ่านไปอ่ะกองทัพหมอกแดงก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ หลังจากสงครามได้จบลงบางส่วนอาจจะแยกย้ายกลับไปที่เดิม หรือบางส่วนอาจจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเหมือนเดิม แต่คนส่วนมากตอนนี้ยังยึดมั่นในการต่อสู้อยู่ และ Axe ก็คือหนึ่งในนั้น ซึ่งตอนนี้เขาเป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่เอง แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ด้วยความกล้าบ้าบิ่นไม่กลัวตาย บวกกับความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วทำให้เขาไต่ rank ของตัวเองขึ้นมา ด้วยการฆ่าแม่ทัพทุกๆคนในกองทัพไม่เหลือแม้แต่ใครเลยในกองทัพ หลังจากที่ Axe ได้ฆ่าแม่ทัพของเขาและเกือบทุกคนในกองทัพ ตอนนี้กองทัพหมอกแดงอ่ะได้แตกเป็นเสี่ยงๆไม่เหลือใครเลยโมโกก็ได้ขึ้นเป็นแม่ทัพหมอกแดงแบบงงๆ อ้าวแบบนี้ก็ได้เหรอ และได้รับยศสูงสุด ซึ่งก็คือโมโกคาน แถมยังได้รับสมญานามที่ชื่อว่า Axe จบไปแล้วครับกับ part แรกถ้าเกิดใครชอบ หรืออยากติดตาม part 2ต่อก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ